ผู้ใหญ่บ้านจันเรียวอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษสร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชนทำกล้วยฉาบส่งขายทำให้คนชราและแม่ลูกอ่อนที่เลี้ยงลูกอยู่บ้านได้มีงานทำมีรายได้เสริมเลี้ยงครอบครัว นางธัญญาลักษณ์พินโยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 บ้านนาเจริญตำบลเมืองอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าตนเองทำกล้วยฉาบมาตั้งแต่อายุ 17 ปีเดิมมีอาชีพทำนาข้าวแต่อยากมีรายได้เสริมเพื่อช่วยเหลือครอบครัวจึงลองทำกล้วยฉาบขายโดยวิธีการทำจะใช้กล้วยน้ำว้าที่แก่จัดซึ่งจะมีรสชาติหวานในตัวใช้น้ำตาลปี๊บช่วยให้ความหวานหอมอีกนิดหน่อยปัจจุบันจะทำเป็น 3 รสชาติคือรสหวานรสเค็มและรสจืดซึ่งกล้วยฉาบของตนนั้นสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้จึงทำให้มองไปถึงบุคคลที่ว่างงานหรือคนสูงวัยรวมถึงแม่ที่เลี้ยงลูกอ่อนอยู่บ้านให้มาช่วยบรรจุกล้วยฉาบทอดและใส่ถุงพลาสติกโดยให้จำกัด 1 คนต่อ 1 ครัวเรือนเท่านั้นเพื่อให้มีการกระจายรายได้และสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้อีกทางหนึ่งโดยผู้ใหญ่บ้านจะเป็นผู้คัดกรองบุคคลสูงวัยและแม่เลี้ยงลูกอ่อนที่สนใจซึ่งโครงการนี้เป็นการช่วยเหลือคนในพื้นที่ให้มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมสำหรับวัตถุดิบที่รับซื้อในชุมชนในช่วงนี้ได้มีการขยายการผลิตเพิ่มเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดโดยจะมีผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นมาคือมันเทศฉาบกล้วยหักมุกกล้วยไข่และกล้วยไข่มาเลเนื่องจากผลกล้วยจะใหญ่กว่าเวลาทำเป็นชิ้นจะได้ชิ้นใหญ่ทอดแล้วจะมีความกรอบเหนียวแตกหักยากโครงการดังกล่าวทำให้มีรายได้ร่วมแสนบาทสามารถแบ่งให้กับผู้ที่ร่วมงานในชุมชนได้ส่วนหนึ่งโดยผลิตภัณฑ์จะมีการส่งไปจำหน่ายที่จังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดยโสธรและอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษราคาจำหน่ายถุงละ10 บาทน้ำหนักประมาณ60 กรัมท่านใดสนใจอุดหนุนสินค้าจากชุมชนสามารถติดต่อสั่งซื้อสินค้าได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 097-926-5679
คือลูกบ้านตื่นเช้ามาก็จะมารับงานไปทำที่บ้าน ก็จะสะดวก กับลูกบ้านที่เลี้ยงลูกอ่อนก็ทำได้ค่ะ ก็ทำได้ ก็หลักๆก็คือขอให้ชุมชนเป็น มีรายได้ก่อน ก็เลยยังไม่ได้คิดในส่วนเรื่องอื่นๆ
ป๋าเป็นกลางเป็นชั่วโมงก็ป๋าคือใครติด
บ่ได้มาเดินจนเป็นท้องแล้วว่าซั่น บ่ได้มาเดินจนท้อง
แต่ด้วยสัญชาตญาณนักข่าวอะนะเห็นอะไรที่มันคือมันก็